สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ไหนกันนะมานะ
อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ไง
วันนี้มาเที่ยวเขื่อนอุบลแล้วนะทุกคน มากินปลาเผากัน
มาด้านนั้น
เม็ดมะขามอร่อยที่สุด
นี่ไงมันน่าเกลือเอาไหมลูก นี่ตรงแก้มมันอร่อยมากเลย นี่ดูก่อนแก้มมันเนี่ยหากินยากมาก แก้มปลาช่อนเนี่ย กินแล้วมันมันสมอง
คือปวดขาลอยแฟนเพจสั่นละแม่นบ่
เขายังไม่รู้จักเรา นี่หน่อยๆเราก็เล่นไปเรื่อย
ที่นี่กับเขาเพิ่นมันบ่แพง อยู่นี่เขากับเขาพอกิน
ตอนนี้อยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์นะทุกคน อากาศเย็นสบายมาก
อยู่ขอนแก่น
ห่างจากในเมืองจักโลก็
50กว่าโล
ห่างจากในเมือง60 โลพี่น้อง กินอิ่มแล้วล่ะเมื่อกี้
เกลือจิ้มเกลือให้แล้ว เจ็บวะ เอาไหม
นั่งกันยาวๆ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ
น้ำอะไรนี่ไง นี่หลอดอยู่นี่
ภาวนาให้อามอยู่ได้เถอะส้มอยู่ได้เถอะ แล้วถ้าเราฝากของ สมมติว่าเราฝากของทางใต้ไปให้ส้มขายสมมติ
ได้แล้วเนาะ เขามีหอดแฟตหอดเฟิร์ส
เห็นไหมของทางใต้ส่งไป
ของทุกอย่าง20 บาทเด็กกับกูถ้ามันขายดีเห็นบ่กูส่งซื้อส่งไปให้ประมาณว่าสมมุติว่ารถเขา
มันมีลงมาติดต่อมันมีศูนย์ลง
นี่
โอ้คำใหญ่เกิน
เขาก็ไปส่งแฟตบ้านที่สมเลย เขาก็ไปส่งเลย
นี่มันจะมีศูนย์ลง เราไม่เอาลงก่อนเราเอาองทุนเราลง
เห็นไหมมันไม่กิน
ถ้าสมมติว่าให้เขาลงแล้วเราไปหักไม่เอา มีเท่าไหร่เราขายเท่านั้นทยอยเพิ่ม
ปลา ไอ้พวกปลามันจะไม่กิน มันประเภทเดียวกัน
ทุกอย่าง10 บาทลงทุน1,000 ก็ได้กำไร 1,100ครึ่งต่อครึ่งเขาไปขาย25ก็ได้
มันรู้ อันนี้เห็นไหมแก้มปลา กินบ้างไม่กินบ้าง
แม่ก็ส่ง เขาส่ง5 บาทไปขาย 20 บาท
มันไม่กินเหรอ
กินไม่กี้กิน
ถ้ามันขายดีเนี่ย
มันชอบกิน
ขายของตัวขายของจากเดือนหนึ่งอีกเดือนรุ่นตัวเอาของใส่รถตัวไปส่งเขา
ไม่กิน
มันขายดีแลนส่งพอก็จะมีเวลาพักผ่อนกำไรก็
พ่อตื่นเกิน
แม่น คิดว่ากำไรหมองหันแน่เวลาพักผ่อนเนาะ
กิน
อันตัวบ่มีหนี
เหลือ
ลำบาก
กิน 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 พ่อโยน
อยากปลา
พ่อโยนมันไม่เห็นพ่อ
ถ้าพี่มันสมบูรณ์นะน้องมันก็จะสบายไง
มันก็ พ่อโยนมันไม่เห็น
คือไม่ได้หวังไปเอาของพี่นะเพียงแต่ว่าเวลาน้องมีเงินไปเสีย
นะ
ไปพอปุ๊บนี่เห็นปะ
พ่อดูนี่
มันสิฮึบๆกันนะ มวน
พ่อดูนี่นะมันจะกินหรือไม่กิน
มันน่ากินอะไรได้บ้างนะ
ดูหอย
อืม
พ่อดูหอย
อืม
กิน
กินเลย
นุ่มกินเลย
มันกินเปลือกมันกินได้โรคมันติดคอมัน
กิน กินแล้ว
เสียดาย
กินไปเลย
เอาไป
ตอนเขา ไอ้ตู้จะเพชรอยู่ในนี่จังซี่ล่ะนี่เขานี่ล่ะ
อืม หอม ทีนี้ไม่หอมแล้วมาใหม่ๆหอม
เขายังก็พอมึงเขา
อยู่ข้างป่าข้าวอยู่ข้างนาข้าวทุกคนอากาศสบายมากเลย
นะ ปลาไม่มาแล้วเหรอ
เวลาไปไหนต้องซื้อขาเอาขาตั้งกล่องไปนั่น <laughs> ไปใส่กับแบกไปนั่นแบบพับได้
แม่น เขาก็แบกนี่ล่ะ พนักจะตกเลยลูกไม่เอา
ทำคนเดียวเด้แต่ได้ตังค์ ทำแต่พืชแต่พืชหรอก
เก่งเลย
เวลาขายของกับตังเขาทำไป
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาเมื่อกี้ลืมกินยา
มันกินอะไรอ่ะ
แล้วก็ไปตั้งหลักไหม
น่ารักจริง
โอ้กันไรยาเหรอก็ยังเศร้าเถอะ
<laughs> เนี่ยเมนบักขามมาดูเมนบักขาม
<laughs> ว่าได้กินเนี่ย ไม่ได้กินได้เนี่ย ซื้อยาแล้วจะหายแล้ว
มื้อเปียงบ้านเฮาต้องนั่งเลี้ยงย่างเลี้ยงอยู่หั้นบ่ได้นั่งย่างเลี้ยงเด้ปล่อยเถียงไว้ เคียงเฮ็ดไข่ฟักของมันมาเขตมันแพงอยู่เด้น่ะ2,000กว่าพุ่นบ่แม่นติของ เคียงผัก เคียงผักไข่
ไอ้นั่นเมื่อพร้อมค่อยทำ
บ่อ้ายเขาอยากได้
อืม
อ้าย
อืม
ลูกผัวเมียกิ้วนี่ล่ะ
อืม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 
เลาฟักเลาเพาะไข่ขาย
อืม
ไก่เพิ่นหลายเลาอยากได้เคียงฟักไข่ เลาถามว่ามันจักบาท เขาสิ
ไอ้เจ๊ยังเห็นว่า
ว้าเฮ็ดอิหยังบ่เฮ็ดล้มละลายเบิดแล้วว่ายังหยังดอกงัวเฮาไปใส่เบิดแล้วใส่เบิดแล้ว
เอ๊ะ
ไปเฮ็ดอยู่หั้นล่ะเฮ็ดบ่ได้ต้มกินเด็ด
มันก็ชีวิตมันก็หนาวสาเสียอีกมู่นึงเนี่ย
มันก็ยังมันแต่มันเฮ็ดมันเอง มันก็เคยเหน่งถ้าเราทำประเทศบ่ผ่านเรารวยๆกว่านี้ นี่ ธรรมเทศเราถ้าเราบ่คาอุ้มน้อง
มันเป็นน้องหลาหมู่บัดนี้มันเป็นคนที่ว่าใจมันเข้าใจปะ ใจมันเกิน
ถ้าบางเหนียงมาเอาไปเหนียงมาบดน้ำมันน่ะเราบ่ทำโหนน้ำมันน่ะ เรามีแล้ว เราได้มาอยู่เราหันหำโหนน้ำน้อง เราเลยบ่มี แล้วถ้ามันเราขายของดีตะกี้สมัยตะกี้นี่โอ้ยทำสิซื้อบ้านซื้อรถ กำไรน่ะมื้อนึงเป็นหมื่นพุ่นติพ้องได้บ่เนี่ย กำไร
ได้เป็นมือได้
นั่งชิวๆสบายๆลูกเขา
ฮะ หยังเกาะ
ได้ตอนเทศกาลได้อยู่ได้เป็นมือ
อืม
ว่าถ้าธรรมดา 3,000 4,000 ได้บ่
ที่หาปั้นได้อยู่
ว่า
ช่วงบทเกียรติมาอยู่น้ำมัน
มื้อหนึ่ง มึงลองเบิ่ง กำเจ็บมาอยู่นำกำไรมื้อละ
อืม
4-5,000 น่ะบัดนี้กูมาอยู่นำเลากำไรมื้อ500อะ
จ้าง
มันต่างกันบ่
ลูกน้องอีก4 คน
ว่า
แล้วหนูโยนเองปักหัวมัน
แม่ฟัง
แต่ตะกี้เจ็ดก็ไม่อยู่นั่น
กับเปิ้นตัว
อยู่
จะดูมากินเลยนะพ่อมันจะลุมมากิน
เมียหน่อยมื้อนี้อยู่นำเบิดนั่นล่ะนี่ ลูกจ้างลูกน้องอีกพุ่น
มันจะได้กิน
ลูกหลานเรามีแต่เราล่ะส่งเรียน
มันจะลื่น
เมียลูกเมียหน่อยบักใหญ่มีแต่เราเอาเงินให้ส่งเรียน แต่มันรู้ลูกเราเดี๋ยวนี้ยังว่าบักมะนาปะโทแล้ว พอมันตอนผัวมันหาเงินได้
ไม่เป็นไร
แต่ส่ำนี้ก็พออยู่พอกินแล้ว
พอแล้วแค่นี้ชีวิตเราก็
บ่ได้ทุกข์ยากปากหมองหยังพออยู่พอกิน
นะ แค่นี้ชีวิตเราก็ดีของกูก็ดีแล้ว
ขายที่มาตัวก็ถ้ามันตัวไปตุบรถตัวก็ได้รถเดะนี่